เคยเป็นกันไหมครับอยากออกกําลังกายนานๆแต่หมดแรงก่อนทั้งเหนื่อยง่ายหายใจไม่สะดวกไอจนออกกําลังกายไม่สนุกมีอาการภูมิแพ้กาเริบไม่ว่าจะคัดจมูกคันตาหรือน้ํามูกไหลวันนี้ผมซูเปอร์เล็กมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับนี่เลยครับตัวนี้ครับเบตาเอกพลัสหายใจโล่งสบายส่วนผสมจากธรรมชาติยกระดับภูมิคุ้มกันที่ดีระบบทางเดินหายใจทํางานได้ดีสําหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอาการไอ หรือภูมิแพ้ผมแนะนําเป็นตัวนี้ครับเพื่อให้คุณออกกําลังกายได้อย่างต่อเนื่องเพิ่มความอึดในการออกกําลังกายให้คุณออกกําลังกายได้นานขึ้นครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬามืออาชีพที่ต้องการเพิ่มสมรรถภาพหรือคนทั่วไปที่รักในการออกกําลังกายอย่าปล่อยให้อาการไอเรือการเหนื่อยง่ายมาขัดขวางในการออกกําลังกายของคุณนะครับเบต้าเอ็กซ์พลัสพรอมที่จะเป็นคู่หูในการออกกําลังกายของคุณครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับจากปกติกลองละ 1,290บาทตอนนี้ลดเหลือกล่องละ690บาทแต่ถ้าหากคุณซื้อ4กล่องจะราคา5,160บาทตอนนี้ราคาพิเศษครับ <ST an> เหลือลเพียง1,790บาทเท่านั้นครับแล้วมาสุขภาพดีไปกับผมนะครับผมทุปเปรกเลือกเมตาเอ็กซ์พลัผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยแพ้